ฮัลโหล ฮัลโหล เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ใน bestevil รายการแห่งความ ชั่วร้ายกันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานไม่ได้เจอกันนานนะครับ เป็นสัปดาห์หนึ่งได้นะ <laughs> เนื่องจากผมอู้นั่นเองนะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอก ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ติดสอบนะครับ ติดสอบ เอ่อ ปอตรีนะครับ อยู่ปอตรีเลย เอ้ย <laughs> กำลังเรียน กำลังศึกษาอยู่ปอตรีนะครับผม เออ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าติดสอบนะครับ ติดเข้าไปอยู่ในสอบ ถุย ก็วันนี้เดี๋ยว ไม่มีอะไรมาก มา Evo สัตว์ครับผมก็ที่หายไปหลังไมค์ก็มาเล่นเกมนี้แหละ เกม Seal Online นะครับ ก็ ก่อนก่อนหน้านี้ลงไปแล้ว <coughs> สามสี่ part ได้แล้ว เออ นั่นแหละ วันนี้ก็จะมา Evo สัตว์นะครับ ก็คือเจ้าไข่นกนะครับ ไข่นกกระทาของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ก็เป็นร่างสามนะครับ เป็นไข่ปีกนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นไข่ไข่ขานะครับ ก่อนก่อนสุดๆเลยคือร่างแรกนะครับ ร่างแรกก็จะเป็นในตัวเนี้ย ไม่มีปีกไม่มีอะไรทั้งทั้งสิ้นนะครับ พอ Evo เป็นร่างสองแล้วก็จะมีขาออกมา พอร่างสามแล้วก็ขาหายไป แล้วก็ให้เลือกเอาสองสายนะ มันจะเป็นสาย dark แล้วก็สาย angel นะครับอ่าผมก็เลือกสาย angel นะครับ สายปีกขาวนะครับ ผู้ประดุงคุณธรรม แต่ร่างต่อไปของมันที่ผมจะ Evo ก็คือปีกดำนะครับ ปีกดำยังไงมาดูนะครับ มันคือ <coughs> นี่ครับเจ้าอีกา กูสาทำมาเป็นปีกขาวเฉย แล้วกลายเป็นอีกาปีกดำ มัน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 ขัดกันยังไงไม่รู้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไป ร้านขายไอเทมหรือว่าที่ไปอีไว้ Evo สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือร้านไหนวะ ร้านนี้รู้สึก เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย item shop นะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี Pet Trainer นี่ไง item shop อ่ะ เดี๋ยวลืม สิ่งสำคัญก็คือต้องถอดมาก่อนครับ ก็ก่อนจะ Evo นะครับ ต้องทำให้บวกเก้านะครับ เห็นไหมเนี่ย บวกเก้าแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ถึงจะทำการ Evo ได้นะครับ ไม่งั้น Evo ไม่ได้นะครับ ล้มเหลวหรืออะไรสักอย่างเนี่ย โอเคครับ แล้วก็ถอดมาครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามีโอกาสที่จะล้มเหลวด้วยนะ จะติดหรือจะล้มเหลวก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ถ้ากูล้มเหลวนี่คลิปกู <coughs> คลิปกูเฟลเลยนะเนี่ย เออ จะลงให้คุณผู้ชมดูด้วย นี่ถ้ากูล้มเหลวเนี่ยกูก็ลงอยู่ดีแหละ จะมาดูมาโชว์ความล้มเหลวให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็สแกน เอ้ย ไปส่องมาแล้วนะ ไม่ได้ออฟอะไรเลยนะครับ เป็นออฟขาวนะ <laughs> ควรดีใจไปเนี่ย เอาครับ ถ้าพร้อมแล้ว เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ บัฟก่อนได้ไหมอ่ะ บัฟก่อน บัฟเพิ่มดวงเพิ่มอะไรก็ว่าไปนะฮะ เพิ่มความเร็ว อ่ะโอเค นี่ครับ ลูกเต๋าเลยไม่เกี่ยวนะครับ พลังแห่งโชคไม่เกี่ยวอะไรกับการ Evo สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมบัฟไปแบบนั้นแหละ มโนไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็ใส่เรียงไปเลยดีกว่านะ เพื่อความแม่นยำและแน่นอนนะครับ หากผิดพลาดขึ้นมานี่ โอ้โห ของกว่ากูจะเตรียมได้สักชิ้น ก็ผมเตรียมไว้แล้วแหละ เตรียมไว้สองสามชุดละ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าพอมันล้มเหลวอะ <coughs> เปอร์เซ็นต์มันจะกลับเป็นศูนย์หรือไม่ ถ้ากลับเป็นศูนย์นี่ผมต้องไปเก็บเปอร์เซ็นต์มาใหม่นะครับ นานมากนะครับ กว่าจะเก็บเปอร์เซ็นต์เต็มได้ตัวเนี้ย <sighs> เหนื่อยบอกเลย เหนื่อยเหนื่อย แค่คิดก็เหนื่อยแล้วกู โอเคครับ ก็ใส่ไป โอเคครับ ครบองค์ประกอบ ถ้าพร้อมแล้วก็ นับถอยหลังกันเลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอาวะ ติดเถอะ ติดเถอะ กูเคย Evo ตัวก่อนหน้านี้มา แม่งห้ารอบกว่าจะติด ติดเถอะ อย่า อย่าล้มเหลวอย่า เปอร์เซ็นต์ลด มันเออเออเปอร์เซ็นต์ไม่ลด เอ้ยแต่มันล้มเหลวอ่ะทำไมถึงล้มเหลวได้วะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ แค่เม็ดแรก นัดแรกนะครับ ก็กินของกูไปแล้วนะครับ ส่วนผสม <coughs> อาจจะเป็นเพราะส่วนผสมมันหาง่ายด้วยไง แต่มันอยู่หลายแมปกว่ากูจะไปเดินมาครบเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาที่เหลือมาเลยครับ เมื่อกี้ผมเอามาแค่อันเดียวไง คิดว่าน่าจะสำเร็จเลยอะไรแบบแบบนั้น เออ โอเคครับ อืม นี่ครับ เปิดคลังโชว์เลย ยังอีกสามชุดครับผม เอาไป เอาไปขู่ครับผม เอาสามชุดนี้ไปขู่ตั้งไว้เลยนะ ถ้ามึงไม่ไม่ให้กูสำเร็จนี่กู กูทุบมึงตายนะ เอ้ยผิด เอามิดทิลไปอีกทำไมวะ ต้องเอาซิลเวอร์ <laughs> กดผิดอัน นี่ครับ ถ้าไม่สำเร็จอีกกูทุบมึงแน่ ทุบไม่ตายคาที่เลย <coughs> โอเคครับ เดี๋ยว สี่ชุดก็ได้เปล่าวะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้กระจกเก็บมาแค่สามอันนะครับ เดี๋ยวเอ่อใช้อะไรมั่งเลยนะ ไม่ใช่ว่าของขาด โอ้โห ลัคกี้การ์ดยังใบเดียว แม่เจ้าแล้ว แม่เจ้าแล้ว ว่าจะโวต่อรัวๆ มีแววว่าแตกได้นะเนี่ย แบบเนี้ย Lucky card ด้วย ไอ้นี้วิงวิงนี่มีแล้ววิงวิงครบ Shiny Teeth มีแล้ว <coughs> กระจก ตา ไทเทเนียมมีแล้ว โอเคสาม mithril เยอะอลังการ silver ก็เอามาแล้ว แพลตินัมนะครับ แพลตินัมไหนวะ แพลตินัมอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว เราอาจจะตาลายก็เป็นได้ แพลตินัม แพลตินัมไปไหนวะ อ๋ออยู่ด้านบน กูก็งงอยู่ตั้งนาน แพลตินัมเอามาเลยสามอันก่อน แล้วก็โกนะครับ อีกสาม โอเค lucky card โอ้ lucky card อีกแล้ว drop จากตัวอะไรได้บ้าง Incubus Succubus Incubus โอเคครับ เราไปเก็บ lucky card กันอีกสองใบ Incubus ก็อีกไม่ใกล้ไม่ไกลครับผม อยู่ อยู่บนเมืองเนี้ย ไม่ใช่เมืองนี้ ขึ้นไปอีก เอ้ย ใช่ขึ้นดิ เออ มันมาทางนี้ นี่ Forest Hercaut of Forest โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป Hercaut of Forest กัน Forest of Hercaut ถ้าจะไม่ผิดนะ ผิดเหรอ Forest of Hercaut หรือควรจะพิมพ์ว่า Hercaut of Forest เหมือนเดิม Hercaut of Forest อันนี้เป็นวิธีการพิมพ์เพื่อวาร์ปไปนะครับ ชิปละ <coughs> พิมพ์ไงแล้วเนี่ย Forest of Hercaut Forest of Hercaut Hercaut Forest เฉยๆก็ได้มั้ง นี่ไงจริงด้วย ไม่มี of ครับผม <laughs> บางทีมันก็หลอกนะครับ การวาร์ปในบางบางที่ก็ตรงนะ กับแผนที่เออ อันนี้เอา of ออกนะครับ เป็น Hercaut Forest มาเลย มาดังเบี้ยวเลย ดังเบี้ยวเลย โอเคครับ อะไรเนี่ย มีคนมาตกปลาเลยเนี่ย เอ้ยถึงด้วยเหรอ โอ้โห เชิงผาสูงขนาดนี้ ตกปลาได้ไงพี่ เฟียวฟ้ามาพาวแก้วจริงๆ succubus ได้ไหม ไม่ได้ ได้จาก incubus ครับผม เราจะข้ามหน้าข้ามตามไป แต่มันเป็นร้องแบบนั้นนะ ตีโชหน่อยเนี่ย ทำว่าตีโช <coughs> ทำไมตีไม่ค่อยเข้าวะ อันนี้เป็นอะไรที่ ตีไม่ค่อยเข้านี้เป็นเพราะอะไรวะ เฮ้ยต้องเข้าดิ บ้าไปแล้วสกิบัตด้วยเจ็ดสิบห้า เออช่างมันเถอะ เหมือนว่าจะตีธรรมดาไม่เข้านะสกิบัต หรืออ๋อหรือไม่เกี่ยวกับธาตุด้วยวะ ธาตุน้ำแพ้ความมืดเหรอ ไม่เกี่ยววะ มโนไปเองนะครับ มันเริ่มมันเริ่มตีไม่แรงแล้วไงพอมันไอพวกนี้มันเวล เวลสูงไง โอเคครับเดี๋ยวเราดูที่คนทำตกไว้แล้วกัน ยังมีคนมาตีไว้อยู่ มาฟาร์ม ตำราจีแน่เลยเป็นไปได้นะครับ lucky card เปล่าวะ ตีเองก็ได้ครับแม่ ไม่ drop ครับผมอ้าว ต้องมีอ่ะคนนี้ไม่เก็บอ่ะมีดิ lucky card อ่ะมันไม่ใช่ของล้ำค่าอะไรมากนะ เขาแค่เจ้าเหลือค่าเก็บ อีพวกนี้มันลอง มันลองแบบอืม อืม ไม่ drop สักทีว่ะแต่ว่าตอนที่ผมมาเก็บเวลเก็บอะไรเนี่ย drop กันรัวๆเลยครับ lucky card เนี่ย นี่เขารับกาขาวบวกเก้า กาขาวนะก็คือร่างสุดท้ายของ ของของสัตว์เลี้ยงผมนั่นแหละ อีกาขาวนะครับ ไม่ drop lucky card เป็นไปได้ ไม่ตีเบาๆวะเบาจริงๆเนี่ย อ๋อตีไม่โดนมากกว่าเป็นไม่ได้ครับเพราะว่า <coughs> ตีไม่โดนอ่ะเพราะว่านี่ ค่าความเป็นยำน้อยนิดมาก นะครับน้อยมากมาก ต้องพึ่ง buff พระอ่ะครับถ้าไม่มี buff พระนี่จบเลยนะข่าวเนี่ย ไออันนี้ก็ตีเวทนะครับตีเวทพอโดนบ้าง แต่ถ้ามีแม่นยำนี่ก็จะแรงกว่านี้หลายเท่าเลย มาหา lucky card เว้ยรีบ drop สักทีขอสองใบเอง ไม่ได้กูไปแล้วนะ <laughs> ดูดิเก้าสิบห้าเก้าสิบแปด ปาการ์ดมันควรจะนี่ไงห้าพันเห็นไหม อยู่ที่ความแม่นยำครับผมความแม่นยำนี้เป็นสำคัญเลยนะสำหรับคาวเนี่ยถ้าไม่มีนี่ ทำอะไรไม่ได้เลย damage เบามาก เอ้ยมันจะ drop ให้ผมไหมวะเนี่ย เอ้ยไม่ drop แน่เลยว่ะ เฮ้ย drop แล้วว่าหนึ่งชิ้น โอเค succubus succubus อย่าเสือกนะจ๊ะ อีกหนึ่งชิ้นครับผม เหมือนว่าเกือบเกือบจะไม่ drop นะครับ แต่แต่ยัง drop ยังดีนะที่มัน drop drop ให้ผมอยู่ พวกนี้มันเก็บ lucky card หรือเปล่าวะ bundle เอาดิไอไอนี้เอาไปทำ quest ชื่อเสียงได้นะครับ quest high นะครับ quest ชื่อเสียง ได้เกียมตันแค่เนี้ยสามหมื่นเก้านะครับ quest ชื่อเสียงอะ ที่เหลือก็ต้อง ทำห้องธาตุเพื่อปลดล็อกนะครับ กลายเป็นยศเอ่อบารอนใช่ไหมเขาเรียกหรือว่า green horn นะครับ ของเซิร์ฟนี้เป็น green horn โอ้โห drop boomerang เอามาทำไมเนี่ยบูมเมอแรง เคยใส่อยู่พักไหมดูดิ บูมเมอแรงก็ปาไวอยู่มั้ง อันเดิมดีกว่านะครับ อันเดิมอันเดิมดู work กว่า เฮ้ยเอ้ย warrior ขี่ไม้ไม้กวาด เป็นไม้กวาดใส่ได้ทุกอาชีพว่าแล้วเชียว warrior ขี่ไม้กวาดกูก็งงอยู่ ขี่ได้ด้วยเหรอวะเหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมเห็นพระขี่ไม้กวาดก็คือ ไอ้นี้แหละไอ้กระทาที่มันใส่ได้ทุกอาชีพอะ เออจะขี่บ้าอยู่ งงเลยกรู เบิบเลย <coughs> อุ้ยบูมแมลงแปดหมื่นห้าอยู่เอ้ยแปดหมื่นอยู่ เก็บไว้โยนร้านครับผม <coughs> lucky card หน่อยเถอะพ่อหนุ่ม มานาก็ไม่มียังไม่ได้ซื้อลืม เดี๋ยวไปรอ drop ของเพื่อนดีกว่าไหม เป็นอะไรที่ดีกว่า นี่ไงแล้ว lucky card โอเคครับไหนๆก็เดินมาให้มันเจี๊ยะละ drop ไม่ drop โอเค เอ้ยอย่าไปตีมัน พอได้แล้ว ปล่อยมันไป มีคนตามครับผม มีคนตามก็ต้องสนองให้ครับ โอเคไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง เมดาลิน กลับบ้านเราครับ เมดาลิน อ้าว ไม่ warp เหรอ เอาพิมพ์ผิด พิมพ์ผิด พิมพ์เกินนะ พิมพ์เกิน โทษ โทษ เอาไม่ไป หรือว่าพิมพ์ผิดอีก มาเดลิน หรือมา อ๋อ มาเดลิน ไม่ใช่เมดาลินนะครับ อืม ดี ดี ดีว่ากูไม่พิมพ์บินลาเดนนะครับ โอ้โห จอกูระเบิดแน่ บินลาเดน <coughs> เมเดลิน เมดาลิน เมดาลิน ช่างมัน โอเคครับ ส่วนผสมก็เรียบร้อยแล้วนะ คิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอามาเรียงด้านล่างดีกว่า สับสน กับชีวิต อีกอันหนึ่ง นี่ไงครบ โอเคครับ สิบอัน สิบชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ได้สามชุดนะครับ มาดูกันนะครับว่าสามชุดนี้มันจะติดไหม <coughs> ถ้าสามชุดนี้ไม่ติดผมปิดคลิปเลยนะเนี่ย ปิดคลิปเลย <laughs> ปิดคลิปกูไปนอนเลยนะตอนนี้อัดอยู่เวลาตีอะไรคุณผู้ชมดู ตีสามนะครับยังไม่นอนนะครับ ถ้าไม่ติดเนี่ยโอ้โหกู รอโอกาสนี้มาเพื่ออะไร ฮะไปเก็บของมานานช้ามากเสียเวลาเก็บเวลไปด้วย นานๆทีกว่ากูจะว่างมาเล่นนะครับ Evo ติดเจอขอร้องนะ ขอร้องขอร้อง ฉัน กำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอา ไว้ ประนมสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไป มันคง ไม่มีประโยชน์อย่านะ ปิดเถอะขอร้องละเตรียมมาสามชุด กูเตรียมมาขู่แล้วนะ มึงไม่ติดนะ เตรียมมาขู่แล้วเว้ย ไอ้ <coughs> ไอ้ เดี๋ยว หรือว่าผมต้องไปเก็บเปอร์เซ็นต์ใหม่จริงๆวะไม่น่าใช่นะครับเพราะเปอร์เซ็นต์มันไม่ลดอะ ไม่ลดก็คือเราสามารถไปต่อได้นะครับ จริงๆเราสามารถไปต่อได้มันไม่เกี่ยวกัน เฮ้ย มันไปต่อได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิกิ Seal ดีกว่าครับผม สัตว์เลี้ยงเลยไปเลยที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยไปเลย เว็บนี้น่าจะชัวร์กว่านะครับ โอ้โห fail ไปสองแล้วนะครับ fail อีก fail อีกเดี๋ยวกูเลยกี่ครั้งกูเลยอีกสองรอบนะครับผมเลยอีกสองรอบนะครับถ้าเกิด fail อีกนี่โอ้ย ลำใหญ่เลย สูตรไหนวะผมใช้ ไม่ไม่มีขนอีกาวะผมใช้สูตรไหนวะ มันไม่มีสูตรในนี้แล้วมึงเอาสูตรนั้นมาได้ไงวะหรือว่าใช้ได้วะ เนี่ยมันขนอีกาแล้ว อะไรยังไง ทำไมไม่เหมือนกัน ฮะ ไม่เหมือนกันนี่กูเสียเสียโม่เลยมั้ยเสียโม่เลยนะ ขนอีกาดำแทนอะไรวะ แทนอะไรวะ กระจก แทนตาสัญลักษณ์ Mark of Magician เฮ้ย ไอ้นี้มันไม่มีในสูตรนะแต่ผมว่าเว็บนี้น่าจะเชื่อถือได้เพราะผมไปหาของด้วยเว็บนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนจากตาสัญลักษณ์เนี่ย ตาสัญลักษณ์เนี่ยมันต้องมีคนดำอยู่ดีอะเดี๋ยวเราจะไม่เสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงไม่ขอลอง งั้นก็เหลืออีกสองชุดแล้วกูขอไปหาขนอีกาดำก่อน นะครับ ครับ อยากรู้ก็ตามมาครับ จะถามอะไรตามมา วิ่งตาม <laughs> มันตามมันจริงวะ ครับ เอาอยู่ได้อยู่ได้ ครับครับ <coughs> ฮะ กล่องนม ตัวถั่วครับ อ๋อ ร้าน ร้านเหล้า ร้านเหล้าครับ นี่ เขาจะอีโวสัตว์เหมือนกันนะครับ แสดงว่า บายครับผม บายครับ เออ ทำไมนมถึงถึงขายในร้านเหล้าวะ กูก็งงเหมือนกันนะ ควรจะขายในร้านขายนมเด็ก นมผงเด็กดีกว่าไหม ขายในร้านเหล้า คนอีกาดำแม่ปะโถ ไม่มี ไม่ได้อย่างนี้อ่ะ ไม่มีคนอีกาดำครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กลางแม่น้ำ ไปเองอีกแล้วเนี่ย มิสทีม ออฟ มิเมียหรือเปล่า มิเมียริเวอร์ รู้สึก โอเคครับ ถูกไปเลย <laughs> จำดีนักนะ ค่าวาร์ป สามพัน อีก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองสูตรที่มีขนอีกาบ้างนะ เพราะว่าเว็บนี้ผมเคยอีโวติดแล้วเหมือนกัน เชื่อถือได้ <coughs> อีกานะครับ อีกา อีกามันอยู่ส่วน ส่วนนั้นของประเทศครับผม เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะเดินต่อไปนะครับ ข้ามสะพาน โอ้โห คลิปนี้ลากยาวเลยนะครับเนี่ย ว่าจะใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีเน็ตเสร็จนะครับ ต้องมาหาของอีก โอ้ เป็นกรรม Evo ไม่ติดนี่มัน ลำบาก ลำบากคนรอบข้าง เนี่ยส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ตาสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ใช้เป็นขนอีกาแทนนะครับ เออ ผมก็ว่าอยู่ Evo เป็นอีกาไหมไม่ใช้ขนอีกา แต่นี่ Mark of Magician นี่ drop drop จากตัวอะไรวะ มีกาบิยา เคอริกบิยา มันก็มีบางสูตรนะที่มันตรงอ่ะ เออเนี่ยสูตรเนี้ยตรง สูตรเนี้ยด้านล่างเนี่ยตรงกับอันนี้ แต่อันนี้ ผมพลาดแล้วผมว่า มันเปลี่ยนจากไอเนี้ย เป็นอันนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวข้ามสะพานผิด แล้วก็มีนกเลอเบิร์ดนะครับ แล้วก็นกฮูกนะครับ แล้วก็นกอินทรีครับผม eagle ถ้าได้ eagle นี่จะดีมากนะ เขาได้กันเยอะมากเลยผมเห็น eagle เท่มากเลย เท่ระเบิดเติง eagle eagle นี่ถ้ากู Evo ได้ eagle นะครับ <laughs> ดีใจ แค่นั้นเลยครับ ถ้าได้ eagle ดีใจนะครับ ไม่มีอะไร eagle นี้วิธีการได้ก็ใช้ Evo เหมือนด้านบนนะครับ ถ้าคุณโชคดีก็บอกว่า ถ้าคุณโชคดีคุณจะได้รับ eagle ไปนะครับ แทน อีกาดำนกฮูกหรือว่าเลิฟเบิร์ดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเนี่ยผมใช้สูตรอีกานะครับ ไม่ใช่ว่าได้อีกาเสมอไปนะครับ อาจจะได้เลิฟเบิร์ดหรือนกฮูกด้วยนะครับ หรือ eagle นั่นเอง ขนอีกา <coughs> มีอยู่แล้วแหละ คนที่มันตีแล้วไม่เก็บอะ แพลตินัมกว่าเยอะ นี่ไงขนอีกา เก็บไม่ได้ครับ เขาเพิ่งตีตกสดๆร้อนๆนะครับ เราต้องไปเอาอันที่เขาตีตั้งไว้นานแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ ขอสองอันจ้า สองอันนะพี่ชาย อีกาเยอะเลยครับ หน้ากากอีกาดำนะครับ มาสร้าง แก๊งของเขาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อไป ไปดวล The Masked Singer ซีซั่นต่อไปนะครับ ถุย อ๋อ ก็เห็นผมเวลสูงนะครับ หาคนอีกา ถามจัง <coughs> โอเคครับ ครบแล้วสองอัน <coughs> โอเค ได้แล้วครับ ใจใจนี่ครับ เอาเผื่อไปสักอันแล้วกันเนาะ เอาไปคูแล้วไปคู เอาไปคูไว้อีกอันหนึ่ง แต่ไออะไรผมไม่พอแล้ววะ มีอะไรสักอย่างที่ผมไม่พอแล้ว กระจก เออ ผมก็มาแล้วนี่หว่า ก็เอากระจกไปเลยดีกว่า เออนะ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอ้ย lucky card ก็หมดแล้วนี่หว่า โอ้โห ให้จริงด้วยครับ อ้าว ค้าง ค้างเฉย เฉยค้าง ค้างเฉย เฉยค้างครับ เอาดิ <coughs> คุณผู้ชมจะเห็นค้างไหมวะ เฮ้ย ค้าง ค้างจริง ค้างจริงไม่ได้ค้างโกหก อ่า ใจดีครับ ใจดีครับ คนแถวนี้ใจดีนะครับ นี่ มีความแบบเดลให้เลยนะครับ นี่ครับกระจกเก็บไปอีกอันหนึ่งโอเคครับ อีกาเราสามสี่ เตรียมไปเยอะๆเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องกลับมาหาอีกอะเสียเวลา จริงๆ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เสียเวลาแค่ไม่กี่วินะครับ ดีกว่ามันเสียเวลาอีก อีกหลายนาที กระจกดับจากอีกาเหมือนกันครับ กระจก เขี่ยดูไปเรื่อยๆครับผม แพลตินัม เออ แถมนะ แพลตินัมนี่แถม ขนอีกา กดอีกาได้เยอะแล้วอ่ะ กดกระจกอีกสักอันนึงก็ดี นะ นี่ไงกระจก มาแล้ว โอเคครับ ครบ กลับบ้านเราเมเบลลาดินนะครับ เอ้ย เมลาดิน เอ้ย เมดาลิน ถูกป่าวะ ผิดเหรอ มาเดลิน โอ้โห กูพิมพ์ผิดทุกทีเลย มาเดลิน เมดาลิน มาเดลิน เมดาลิน มาเดลิน มาเดลิน เดี๋ยวไปดูคำ อ่า ศัพท์ไทยกันนะครับ แบบศัพท์ไทยนะ เมเดลิน คนละเรื่องกับที่กูพิมพ์เลย โอเคครับ เราเตรียมพร้อมมาแล้ว <coughs> ครั้งนี้น่าจะต้องได้แล้วนะครับ เราจะใช้สูตรของเว็บนี้บ้างนะครับ เว็บนี้น่าจะเชื่อถือได้นะ มันไม่น่าจะล้มเหลวขนาดนั้นหรือเปล่าวะ สองครั้งเลยเหรอ ติดๆเลยเหรอ <coughs> ก็เข้าใจว่าส่วนผสมปัญหาง่ายเข้าใจ เอาวะ เปอร์เซ็นต์ยังไม่ลดนะครับ ยังร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็บั๊กเปอร์เซ็นต์นะครับ กูต้องไปเก็บใหม่อีกรอบหรือเปล่าวะ กว่าจะเก็บได้มาถึงขั้นนี้นะครับ แทบร้องนะครับ จะกรี๊ดได้กรี๊ดไปแล้วนะครับ แต่ข้างห้องกูไม่ด่านะ กรี๊ดไปแล้ว <coughs> โอเคครับ เราจะใช้สูตรนี้กันนะครับ ขนอีกา ลุงนี่กลัวขนอีกามาตั้งนานแล้ว มิสทิลจะหรือเปล่า ไม่สีมันแปลกๆ มิสทิล โอเคครับ ถูกต้อง สำเนาถูกต้อง ซิลเวอร์นาโนครับผม แล้วก็ แพลตินัมเอมเบรนนะครับ โกลเมเนเจอร์นะครับ แล้วก็ ลัคกี้การ์ด ติดเถอะขอร้อง ถ้าติดผมปิดคลิปเลยคุณผู้ชม ถ้าติดผมปิดคลิปเลยเพราะคลิปมันนานแล้ว แล้ว <laughs> อย่า อย่า โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ขอบคุณ มาดูนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ที่ได้อีกา หรืออีเกิล อีกา อีเกิล อีกา หรืออีเกิล อีกา อีเกิล อี อีกาดำก็เอาครับ ใช้สูตรอีกาก็ต้องได้อีกาสิครับ ถ้าได้เออแต่ก็ถ้าได้ eagle ก็ ดูดีไม่ใช่น้อยนะครับ เทพเป็นตัว rare เลยนะครับ rare เลยนะครับ ไม่เป็นไรเรามีบุญวาสนาแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ก็คุณผู้ชมครับ ขอบคุณที่อยู่จนอยู่ อยู่ดูจนจบนะครับแม่กว่ากูจะ Evo อีกาได้นะ กากเลือดเลยจริงๆ นี่ใครมันยืน เซลฟี่กันหน่อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปหน้าปกกันนะครับ เซลฟี่โชว์หน่อย <coughs> คนนี้ถือคัตเตอร์ใบเอ้ยคัตเตอร์ใบไม้วะ มีดนะครับมีดมีดคัตเตอร์ ใส่อีกาโชว์ นี่ครับโอ้โห มันหน้าตามันน่ากลัวยังวะ เหมือนมันกำลังเกลียดแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ตามอยู่น่ากลัวยังวะดูแต่ดูในแอนิเมะนะครับเป็น ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับตาแดง แสดงว่าเว็บนี้เชื่อเชื่อเชื่อได้นะครับเว็บนี้ต้องมาตรวจดูนะครับว่าเหมือนกันไหมถ้าเกิด ผมว่าผมเชื่อเว็บนี้ดีกว่า โวติดมาหลายหลายครั้งแล้วเว็บนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่มันจะมีบางอันที่เขาเอาออกไป เหมือนว่า Seal ของ Seal Return นะครับ patch นี้มันจะเอาของเว็บ ประมาณเว็บนี้เว็บนี้น่าจะเซิร์ฟนอกหรือเปล่าเซิร์ฟอินเตอร์เซิร์ฟ เอ็น เอ นะครับเซิร์ฟอย่างเป็นทางการนะครับ อีกา น้องหันมาหน่อยน้อง น้องกา หันมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอภาพแบบชัดๆน้อง น้องลอยมาอยู่ตรงนี้เออนั่นแหละ โอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปล่วงเลยมานานพอสมควรแล้วก็ใครมีอะไรสอบถามสอบถามได้ด้านล่างนะครับ ก็ผมเล่นเซิร์ฟกระต่ายนะครับถ้าเข้ามาจอยได้ก็มาเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ เย่เย่ไปแล้วจู้น้องอีกานะครับมึงกว่ามึงจะพัฒนาร่างนะครับ นาน นะลำบาก ไปละ